สบายดีทุกคน ตลอดระยะเวลา 3 ปีของการเปิดนำใช้อย่างเป็นทางการเส้นทางรถไฟลาว-จีนเนาะก็ถือได้ว่ามาฮอดปัจจุบันนี้การให้บริการและการขนส่งแม่นได้มีการขยายและได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนาะนี่คือภาพบรรยากาศอยู่ที่สถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์เนาะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางของหลายๆคนที่จะมุ่งหน้าไปทางภาคเหนือของลาวเราบ่ว่าจะเป็นนับตั้งแต่เมืองโพนโฮงเนาะไปจนฮอดพุ่นเลยเนาะบ่อเต็นนั่นเองเนาะและมื้อนี้ข้าพเจ้าก็จะเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทน์เนาะมุ่งหน้าไปที่แขวงอุดมไซนั่นเองเนาะจะพาทุกท่านเนาะไปสัมผัสกับบรรยากาศและเส้นทางของการเดินทางในครั้งนี้จะยาวหน่อยๆนึงเนาะจะใช้เวลาเกือบ3ชั่วโมงในการเดินทางเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศในระยะนี้เนาะว่าจะเป็นแนวใดและมาฮอดปัจจุบันการปรับเปลี่ยนและการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ของสถานีรถไฟแต่ละจุดจะเป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปเบิ่งว่ามาฮอดปัจจุบันนี้ปี 2024 ตลอดระยะเวลา 3 ปีเนาะของการนำใช้ดังกล่าวนี่จะมีผู้คนเข้ามานำใช้หลายปานใดและมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในสปป.ลาวแล้วก็นำใช้เส้นทางนี้เป็นแนวใดและภายด้านในของสถานีจะมีการเปลี่ยนแปลงแนวใดเดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปเบิ่งภายด้านในนำกันนี่คือภาพบรรยากาศในส่วนบริเวณทางด้านหน้าเนาะก็ในช่วงตอนเช้าๆแบบนี้ก็จะมีผู้คนนี่ค่อนข้างว่าจะหลายพอสมควรเลยแหละเนาะที่จะมาเดินทางแล้วก็จะเห็นได้ว่ามีทัวร์ของกลุ่มทัวร์ต่างๆเนาะที่จะเดินทางไปเที่ยวทางภาคเหนือโดยเฉพาะแล้วจุดหมายปลายทางของแต่ละคนแม่นจะไปที่นครหลวงพระบางนั่นเองเนาะนี่จะแม่นกลุ่มทัวร์ที่มาส่งลูกทัวร์เนาะก็คือทางด้านหน้าก็จะแม่นเป็นที่เอิ้นว่าเช็คอินเนาะเข้าทางด้านในสถานีหรือว่าจุดกวดปี้นั่นเองก็ถือได้ว่าหลายเลยเนาะสำหรับตามข้อมูลล่าสุดนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในสปป.ลาวในนับตั้งแต่ช่วงของปี 2024 เนาะต้นปีจนปัจจุบันนี้อันดับหนึ่งแม่นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาแต่ประเทศไทยเวียดนามจีนแล้วก็จะเป็นเกาหลีแล้วก็ทางเออโรปต่างๆเนาะอันนั้นก็คือจะเป็นแยกย่อยออกไปแต่ว่าหลักๆ3ประเทศก็คือจะแม่นมีไทยเวียดนามจีนแล้วก็เกาหลีเนาะที่เข้ามาเที่ยวในลาวเฮาอันนี้ก็คือสีสันแล้วก็บรรยากาศเนาะทางด้านหน้าจุดกวดปี้นั่นเองตอนนี้ฮะแม่นเป็นเวลาอยู่ที่ 7:29 น.เนาะจะเป็นรถไฟขบวนทำอิฐที่จะเดินทางไปทางหลวงพระบางเนาะก็จะแม่นเริ่มแล้วเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้การเดินทางแม่นมีอยู่5ขบวนเนาะที่เพิ่นแล่นจากนครหลวงเวียงจันทน์เฮาไปลงที่หลวงพระบางแต่ละสถานีก็จะแตกต่างกันเนาะทุกท่านแต่บรรยากาศเนาะในส่วนทางด้านหน้าคนหลายๆเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มทัวร์ทั้งนั้นเลยแล้วก็ผู้คนที่เพิ่น ที่จะเข้าไปเที่ยวเนาะเดี๋ยวจะไปเบิ่งภายด้านในว่าจะเป็นแนวใด ระบบของการกวดปี้ผู้โดยสารก่อนเข้าสถานีเนาะก็ยังเป็นพนักงานที่จะเป็นผู้เบิ่งรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลของปี้แล้วก็เอกสาร หากว่าเราเดินทางเป็นนักท่องเที่ยวจั่งซี้เนาะส่วนหลายก็จะนำใช้เป็นพาสปอร์ตเนาะก็เป็นหนังสือเดินทางนั่นเองสำหรับคนลาวเราเองก็จะนำใช้เป็นบัตรประจำตัวเนาะแล้วก็นำใช้เป็นเอกสารต่างๆเนาะที่เป็นระบุว่าเป็นคนลาวโอเคเนาะหลายพอสมควร เพราะว่ามันสะดวกสบายแล้วก็ความรวดไวเนาะในการเดินทางนั่นเองแล้วก็ประหยัดเวลาก็คือในระยะนี้เนาะเส้นทางต่างๆในสปป.ลาวเราก็ถือได้ว่าได้รับผลกระทบเนาะจากธรรมชาติจากน้ำท่วมเนาะหลายจุดหลายพื้นที่เฮ็ดให้ทางมีการเป่เพในหลายจุดเนาะก็เลยเส้นทางรถไฟนี่แหละเนาะเป็นทางเลือกหนึ่งของการเดินทางแล้วก็จะเป็นการประหยัดเวลาในของการเดินทางเนาะก่อนเข้ามาภายด้านในจุดรอท่าเนาะก็จะผ่านของจุดที่มีการสแกนสัมภาระที่เราเอาติดตัวมาเนาะและก็นี่คือในส่วนของทางด้านในของบริเวณที่เป็นจุดรอท่าขึ้นรถไฟเนาะก็จะเห็นว่ามีผู้โดยสารหลากหลายเนาะหลากหลายกลุ่มคนเนาะที่จะเดินทางด้วยรถไฟนี่มีขบวนต่างๆเนาะที่เปิดให้บริการและในตอนเช้ามื้อนี้เนาะที่จะเดินทางก็จะมีขบวน D88 K12 492 482 เนาะตามระยะเวลาที่แตกต่างกันนับตั้งแต่ 7:41 8:17 เนาะ 9:25 แล้วก็ 13 โมงนั่นเองเนาะที่ให้บริการนี่ก็คือบรรยากาศแล้วก็มีร้านค้าเนาะที่ให้บริการอยู่ภายด้านในเอาว่าจะเป็นปันคาเฟ่เนาะนี่เป็นร้านขายกาแฟสัญชาติไทยนะที่เพิ่นมาเปิดบริการให้นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางด้วยขบวนรถไฟเนาะอยู่ในสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ของเราอันนี้ก็จะเป็นร้านสวนสา36เนาะทางด้านนี้ก็จะมีสาขายของที่ระลึกบ่ว่าจะเป็นแบบหิ้วอย่างต่างๆเนาะซองแพ็กเกจก็รู้สึกว่าหรูหราสวยงามเด้เอาภายด้านในนี่ก็คือว่ามีร้านค้าร้านให้บริการอย่างต่างๆ รายละเอียดเนาะแล้วก็เอิ้นว่าเป็นประวัติเนาะของชานั่นเอง story ของชาเนาะ เข้ามาเบิ่งภายด้านใน ในกลุ่ม ย่างเบิ่งเนาะห้าง การออกแบบภายด้านในห้างของเพิ่นก็ถือว่าโอ้หรูหราเด้เนาะสวยงามอีหลี เป็นชาซองรุ่งเรือง แพคเกจจิ้งอันนี้ บริเวณทางด้านใน สบายดี
ซับซ้อนกันเหมือนดั่งใยแมงมุม ติดไข่ในน้ำคอ และฟูเต็มบริเวณ
เพิ่นขายชาแล้วก็ บริการอยู่ในพื้นที่นี้ อันนี้จะแม่นจุดเขต เปิดบริการแล้วเนาะ โซนอาหารด้านเทิงเลยนี่เนาะ เดี๋ยวย่างขึ้นไปเบิ่ง การเปลี่ยนแปลงไปเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดร้านค้า เดี๋ยวบ่แน่ใจเนาะคันไดเลื่อนเพิ่นเปิดหรือบ่ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ คันไดเลื่อนบ่เปิดเนาะ ย่าง ออดแอด มันจะมีอยู่ที่ชั้น2เนาะโซนเอิ้นว่าโซนร้านอาหารที่เพิ่น ให้บริการเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วก็รอท่านะที่จะเดินทาง เพิ่นเขียนว่าเพิ่นเปิดแล้วเนาะ นี่เนาะทางด้านเทิง อันนี้จะเป็นชั้นที่2ทางสองฟากก็จะมีคือกันเบิดเลยเนาะมีทางเป็นขั้นได ขึ้น ขั้นไดเลื่อนแล้วก็มีเป็นลิฟต์เนาะทางด้านนั้นแต่ว่าขั้นไดเลื่อนเพิ่นบ่เปิดเนาะ จะเป็นร้าน ขอบใจซาบู เป็นร้านซาบูเนาะ ตั้งอยู่ใน ชั้น2ทางด้านเทิง อันนี้ก็คือ เอาคะแนนจากทางด้านลุ่ม ด้านเทิงลงไปเนาะนี่คือบรรยากาศ มี ห้องรับนักท่องเที่ยวห้องรับผู้คนเนาะที่จะเข้ามานี่ก็ถือได้ว่า หลายพอสมควรแล้วก็กลุ่มคนที่เข้ามานี่ก็ถือได้ว่า หลายเนาะ ก็จะมี ห้องน้ำทางด้านนั้น อันไหนเลื่อนบ่เลื่อน เดี๋ยวมาเบิ่งทางด้านนี้ย่างลงเอาก็ได้ ถือว่าชั้น2ก็ถือว่ากว้าง โถอีหลีเนาะนี่หากก็เคยขึ้นมาชั้น2โอ้เย็นสบายเลยแหละ ลิฟต์สำหรับคนพิการ มีลิฟต์ มีเป็นแบบ ขั้นได ในส่วนของชั้นลุ่มก็จะมีจุดบริการสำหรับ น้ำร้อนทางด้านลุ่มนี้ มีน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็น นอกจากนี้ก็จะมีเป็นห้างขายของฝากของที่ระลึกเนาะแล้วก็จะมีเป็นคาเฟ่อเมซอน อยู่ทางด้านนี้ นี่บริษัท LC ปลอดภาษีจำกัดผู้เดียวเนาะ ขาย ประเภทเครื่องดื่ม เครื่องดื่มต่างๆนั่นเอง เป็นเหล้านำเข้าเนาะเป็นเหล้าที่มาตั้งแต่ทางจีนส่วนหลายที่เห็นกันแล้วก็จะมีเหล้าของต่างประเทศเนาะที่ขายอยู่ในนี้ ราคา103 ดอลลาร์เนาะ สำหรับแก้วนี้103 ดอลลาร์ ก็จะมีชามี น้ำหอมเนาะมีต่างๆในส่วนของฝั่งเรา ก็เช่นกัน อันนี้ก็คือสีสันบรรยากาศเนาะภายด้านในของสถานี รถไฟนครหลวงในปัจจุบันการเปลี่ยนแปลง การ ปรับปรุงต่างๆเนาะ ปัจจุบันอันนี้ก็จะมีเป็นขบวนรถไฟ ที่มารอท่ารับผู้โดยสารขบวนที่จะเดินทางไป3 โมงนั่นเอง ฮ้อน แล้วฝากทางการด้านนี้มีหยังเดี๋ยวจะพาทุกท่านย่างมาเบิ่งเนาะ
女性由万方向的
บ่อนประชาสัมพันธ์
次列车现在
ข้าพเจ้าจะเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทน์เนาะไป เมืองงานั่นเองเนาะ ก็คือไปลงสถานีเมืองงาเนาะแต่ว่าจะเป็นรถไฟแบบธรรมดาเนาะจะเพราะว่าการแล่นของรถไฟนี่จะมี2รูปแบบเนาะก็คือจะหนึ่งจะมีเป็นรถไฟ EMU แล้วก็เป็นขบวนรถไฟแบบธรรมดาเนาะขบวนรถไฟแบบธรรมดานี่จะแวะทุกสถานี ที่มีอยู่ในฝั่งลาวเนาะ11สถานี ก็จะแวะเบิดทั้งสถานีนะแต่ว่า EMU นี่จะแวะสถานีหลักๆเลยที่เป็นสถานีใหญ่ๆเนาะก็คือจะแม่นวังเวียงหลวงพระบางอย่างแบบประมาณนี้เนาะบ่เต็นอหย่างไปประมาณนี้แต่ว่า ขบวนที่เป็นธรรมดานี่ก็จะแล่นตั้งแต่ไปจอดอยู่ที่โพนโฮง ตาสีจังซี่เนาะเป็นสถานีย่อย สถานีน้อยเนาะก็จะจอดประมาณนี้อันนี้จะเป็น ร้านค้าในส่วนทางด้านนี้ส่วนหลายเราจะเห็นก็จะแม่นเป็นประเภทเครื่องดื่ม อย่างต่างๆเนาะที่มีอยู่ในนี้ สำหรับเปิดให้บริการอันนี้ก็จะเป็น Dairy Queen เนาะ กับ Bush นั่นเอง ในส่วนของร้านค้า ทางด้านลุ่ม ซึ่งก็มีห้องน้ำ ห้องVIP เนาะห้องรับแขกในโซนทางด้านนี้ แล้วก็จะมีเป็นดาวคอฟฟี่ทางด้านนี้ ก็จะมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8มี8ร้านค้า ที่ให้บริการเนาะอยู่ภายด้านในสถานีนี้
กันเนาะ
ก็จะมีเป็นตู้กดแบบอัตโนมัติเนาะมีแต่ตู้ซื่อแต่ยังบ่ทันได้มีเปิดให้บริการเทื่อ อันนี้จะเป็นจุด วางแสดง ทางด้านนี้ หอบนะย่างไปย่างมานี่ก็หอบเมื่อย อยากว่าเมื่อยเติบนะทุกท่านเนาะ นี่ ผู้ใดที่มักกาแฟของคนลาวแท้ๆเนาะกาแฟที่ รสชาติที่แซ่บแล้วก็เป็นกาแฟ ทางภูเพียงบริเวณเนาะก็จะแม่นกาแฟดาวเนาะ มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นกาแฟที่ได้รับความนิยมทั้งภายในแล้วก็ต่างประเทศ ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นสีสันบรรยากาศเนาะภายด้านในของสถานีเดี๋ยวบรรยากาศของการเดินทางจะให้ทุกท่านได้รับชมตื่มเนาะ ว่าจะเป็นแนวใดบรรยากาศในช่วงระยะนี้ ของเดือนกันยาเนาะก็คือเป็นอีกเดือนหนึ่งที่แบบว่า บรรยากาศค่อนข้างว่าจะดีและมื้อนี้หลังจากที่มีฝนตกติดต่อกันเป็นเวลาหลายวันเนาะ ท้องฟ้าแดด2มื้อแล้วเนาะเดี๋ยวจะเป็นแนวใดในการเดินทางติดตามต่อเนาะเพราะว่าข้าพเจ้าจะเดินทางยาวไปเลยเนาะไปพูดแหละ แขวงอุดมไซเนาะในครั้งนี้ แล้วกลางเดือนตุลาแม่นจะไปหลวงพระบางเนาะไปบุญ ที่เอิ้นว่า บุญใหญ่ของหลวงพระบางเนาะเดี๋ยวติดตามตื่มนำกันในทริปของการเดินทาง ปีนี้เนาะท้ายปีเลย ผู้โดยสารที่จะเดินทางขบวน K12 เนาะจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปโบเต็นเนาะ เวลา 8:42 นาทีเนาะนี่ก็คือยืนรอท่าในการกวดปี้เนาะเพื่อจะเข้าไปหาลานศาลานั่นเองเนาะเบิ่งผู้คนผู้อ่านอยู่เนาะ พิลึกเนาะหลายพอสมควรเลยแหละเพราะว่ามันจะไปแวะทุกสถานีเด้ทุกท่านมันจะบ่ได้แวะสถานีเดียว วันนี้ก็เลยเฮ็ดให้ว่ามีผู้คนค่อนข้างว่าจะหลายเนาะหนึ่งไปแวะโพนโฮงกาสีวังเวียงหลวงพระบางบ่อเต็นแล้วก็เมืองงาจังซี่เนาะมันเป็นสถานีย่อยแล้วก็ทุกสถานีเนาะที่ไปจอดเลยเฮ็ดให้ผู้คนค่อนข้างว่าจะหลาย
来，我这是几号座？
โอเคเนาะ อ๋อยืนโดนเติบ ทัวจะข้ามมาด่านมาได้เนาะระบบก็ยังเป็นแบบ ใช้พลังงานในส่วนของการสแกนใน ที่เอิ้นว่าเอกสารอยู่เนาะ จุดทำอิฐแม่นกวดเนาะกวดว่าเรามีปี้เนาะถูก ตามวันที่แล้วก็พาสปอร์ตข้อมูลของเราถูกต้องหรือบ่เนาะแล้วตัวที่สองเนาะก่อนที่เราจะผ่านมาทางจุดนี้เนาะก็จะกวดเนาะเกี่ยวกับขบวนของเรานั่นเองเนาะ มันก็จะมีทางขั้นไดเลื่อนแล้วก็ทางยางจะเป็นการย่างลอดอุโมงค์ เพราะว่าจะข้ามไปอีกฟากทางกำด้านหนึ่งต่างหากอีกเนาะ เพื่อไปเบิ่งว่าทางด้านในของรถไฟที่เป็นแบบธรรมดาเนาะในราคาจากนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ด้วยระยะทางถือว่าไกลเนาะใช้เวลา3ชั่วโมงปลายในการเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปหาเมืองงานั่นเอง แขวงอุดมไซเนาะ เป็นแบบธรรมดา อันนี้ จะย่างโค้ง ฟากทางกำด้านหนึ่งเนาะลงก็ขึ้นอีกฟากทางกำด้านหนึ่งนั่นเอง ต้องแล่นกับเวลาแล้วเนาะเพราะว่าหนึ่งเขายังบ่ฮู้บ่อนนั่งเขาต้องได้ไปซอกบ่อนนั่งตื่มอีก จะเป็นการแยกแบบนี้เลยเนาะถ้าว่า ตู้เบอร์3แม่นเลี้ยวทางกำซ้ายเนาะ นับตั้งแต่แท่น1 หา 8เนาะทางกำซ้ายแล้ว9หา 13แม่นทางกำขวาเนาะเพราะว่าจะเป็นการแยกแบบนี้เลย จะแตกต่างกันอยู่เนาะที่อ้ายบอก โอ้ยางไก่เติบอยู่นะ987โอ้ด้านหน้าเลย บริเวณอ้อมรอบแถวๆนี้ก็จะเป็นทุ่งนา ของประชาชนเนาะแล้วก็งานของประชาชนเขตนี้มันขึ้นกับดอนหนูนเนาะเมืองไซธานี สถานีนี้ ก็แม่นตั้งอยู่เขตดอนหนูนเนาะจ้ะ เมืองไซธานีนั่นเองเนาะบ้านไซ โอ้ เมื่อยเติบเนาะ พอจะย่างฮอดตู้เบอร์3 อึบอึบ 6โอ้ อันนี้จะเป็น ขาขึ้นเนาะเวลาเขามาแล้วเขาก็ลงทางนี้เนาะจะไปขึ้นอีกฟากทางด้านหนึ่ง ขบวน EMU ก็อยู่ฟากทางกำด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่ง ตู้เบอร์4แล้ว ตู้เบอร์4ตู้เบอร์3โอ้โห
这边是几号？我们俩连着的，64。
86บอลนางที86
这是几号嘛？还在前面。
เนาะฮอดแล้วนะนี่มันจะเป็นตัวเลขประมาณนี้เนาะทุกท่าน มันก็จะเป็นแบบว่ามีบ่อนให้เราเมี้ยนสัมภาระเนาะทางด้านเทิง แล้วก็ ฝากทางด้านหนึ่งเนาะก็จะเป็นเบาะนั่ง แบบ 86 ตรงตามเวลาเป๊ะเนาะทุกท่านเนาะ8โมง44นาทีเนาะรถไฟก็ได้ ออกขบวน จากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์เนาะเพื่อจะมุ่งหน้าไปใน สถานีต่างๆเนาะจุดที่จะจอดในสถานีต่อไปก็คือจะแม่นเป็นสถานีโพนโฮงนั่นเองเนาะเดี๋ยวจะเก็บสีสันและบรรยากาศระหว่างของการเดินทางให้ทุกท่านรับชมนำกันเนาะว่าในระยะนี้มันเป็นแนวใดเนาะและบรรยากาศของการเดินทางนี่เป็นแนวใดเนาะอันนี้ก็คือ เราก็เริ่มเนาะต้นเนาะออกจากสถานีนครหลวงกันแล้วเนาะนี่ก็คือ บรรยากาศระหว่างทางนี่ก็ถือได้ว่าครบรอบหลายเดือนได้เนาะที่ข้าพเจ้าได้เดินทางอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่าครั้งที่ล่าสุดเนาะที่เดินทางก็จะแม่นตั้งแต่บุญปีใหม่ลาว ก็คือเดือน4นั่นเอง ก็คือเดือน4ที่ผ่านมา ก็สงกรานต์พู้นเดะเนาะถ้าเว้าแล้วก็ได้ก็คือปีใหม่ลาวเรานั่นแหละเนาะ กลับ